Gotta catch 'em all.
สวัสดีค่ะ พบกับต้นข้าว Channel วันนี้นะคะต้นข้าวก็จะมาพูดถึงสถานที่สถานที่หนึ่งนะคะในจังหวัดพังงา ซึ่งถ้าเราพูดถึงทางโค้งที่อันตรายหรือว่าเส้นทางที่เปลี่ยวๆในจังหวัดพังงาเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงสถานที่นี้เลยค่ะตำนานเขานางหงส์นะคะ โดยชาวบ้านเนี่ยมักจะไม่ใช้เส้นทางนี้ในช่วงเวลากลางคืนเลยนะคะ เพราะว่าเขาว่ากันว่าในช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมีแต่คนพบเจอสิ่งแปลกๆหรือสิ่งลี้ลับกันทั้งนั้นเลยค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะ เส้นทางนี้เนี่ยค่อนข้างจะอันตรายเลยนะคะ เพราะว่ามักจะมีข่าวที่เกิดอุบัติเหตุรถหลุดโค้งบ้างรถตกข้างทางบ้างนะคะ แม้กระทั่งถึงการพบศพปริศนาบนเขานางหงส์แห่งนี้ จนผู้คนที่ใช้เส้นทางนี้สัญจรในช่วงเวลากลางคืนนะคะ ต่างพากันพบเห็นดวงวิญญาณ หรือสิ่งลี้ลับเรื่องราวแปลกๆเยอะแยะกันไปหมดเลยนะคะ จนผู้คนเนี่ยไม่กล้าที่จะใช้เส้นทางนี้ในช่วงเวลากลางคืน ถ้าเพื่อนๆอยากทราบถึงประวัติความเป็นมาตำนานของถนนเส้นนี้ หรือว่าเรื่องที่ชาวบ้านเล่าต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ วันนี้ต้นข้าวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ กับตำนานเขานางหงส์ค่ะ การละครั้งหนึ่งนะคะ มีชายสองคน ชื่อว่านายเท่าแล้วก็นายเต่านะคะ โดยทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนรักใคร่ชอบพอกันมานานพอสมควรเลยนะคะ โดยนายเต่าเนี่ยมีอายุมากกว่านายเท่าหลายปี โดยนายเต่าเนี่ยนะคะ มีลูกสาวคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่านางหงนะคะ โดยนายเต่าเนี่ยเห็นว่านายเท่าอ่ะเป็นคนที่มีหลักฐานมั่นคงนะคะ ก็เลยคิดที่จะยกนางหงหรือว่าลูกสาวของตนเองเนี่ยให้กับนายเท่านะคะ โดยนายเท่าเนี่ยเป็นคนที่รูปหล่อแล้วก็นิสัยดีนะคะ ไม่ได้แก่เท่าตามชื่อเลยค่ะพอถึงเรื่องงามยามดีนะคะ นายเท่าเนี่ยก็เลยยกขบวนขันหมากมายังบ้านของนายเต่าเพื่อที่จะมาขอลูกสาวของนายเต่านะคะ เมื่อนายเต่าเนี่ยทราบเรื่องแล้วว่าเออนายเท่ายกขบวนขันหมากมานะคะ ตนเองก็เลยเตรียมจัดทำสำรับกับข้าวอาหารคาวหวานไว้ที่บ้านนะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงแขกที่มาในงานค่ะ เมื่อนางหงทราบเรื่องนะคะ ว่านายเท่าเนี่ยจะยกขบวนขันหมากมาสู่ขอตนเองแล้ว นางหงก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะนายเท่าเนี่ยคงหน้าตาจะแก่เท่าสมชื่อเลยนะ ไม่เจียมตัวเลยเป็นคนเฒ่าหัวงูหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ นางหงเนี่ยก็เลยรู้สึกโกรธแล้วก็วิ่งเข้าห้องนะคะ ปิดประตูนะคะ ไม่ยอมพูดกับใครเลยค่ะ เพราะว่านางหงเนี่ยรู้สึกอับอายแล้วก็เสียใจนะคะ แล้วก็ประกาศ กับคนอื่นว่าตนเองเนี่ยจะไม่ยอมแต่งงานกับนายเฒ่าเป็นอันขาด และแน่นอนเลยค่ะ เมื่อนายเฒ่าได้ยินว่านางหงส์พูดแบบนั้นแล้วเนี่ยนายเฒ่าก็ต้องรู้สึกโกรธแล้วก็แค้นมากๆเลยใช่ไหมคะ ก็เลยเหวี่ยงขันหมากที่ตัวเองเตรียมมาเนี่ยทิ้งไปแล้วก็กลายมาเป็นเขาขันหมากนะคะ ส่วนนายเต่าเนี่ยเมื่อได้ยินแล้วก็เลยรู้สึกโกรธลูกสาวของตนเองนะคะ ก็เลยเหวี่ยงกระทะนะคะ ทิ้งไปเหมือนกันค่ะ ก็เลยกลายมาเป็นเขากระทะคว่ำในปัจจุบันนะคะ หลายวันต่อมานางหงส์เนี่ยได้เดินไปเที่ยวงานวัดนะคะ แล้วก็ได้พบเจอกับนายเฒ่านางหงส์เนี่ยรู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายมากๆเลยนะคะ เพราะว่านายเฒ่าเนี่ยตัวจริงแล้วเนี่ยไม่ได้แก่เฒ่าสมชื่อเลยนะคะ เป็นคนที่รูปหล่อแล้วก็บุคลิกดี เมื่อนางหงส์คิดได้แล้ว นางหงส์ก็รีบกลับบ้านค่ะ เพื่อไปจัดข้าวตรอกดอกไม้นะคะ เพื่อที่จะไปขอขมาแก่นายเฒ่า แต่ว่าฝ่ายนายเฒ่าเองนะคะ ยังรู้สึกโกรธแล้วก็แค้นนางหงส์อยู่เลยค่ะ ก็เลยตวาดนางหงส์กลับไปนะและนางหงส์นะคะ ก็ได้วิ่งกลับบ้านไปพลางร้องไห้ไปพลางนะคะ แล้วก็ทำให้ตนเองเนี่ยรู้สึกเหนื่อยใช่ไหมคะ แล้วก็กระเสือกกระสนแล้วก็นอนตะแคงตายนะคะ แล้วก็เลยกลายมาเป็นเขานางหงส์ในปัจจุบัน และนายเฒ่าเองนะคะ เมื่อทราบข่าวถึงเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ตนเองก็เลยรู้สึกเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ แล้วก็ได้ไปนั่งเสียชีวิตอยู่ริมชายฝั่งนะคะ แล้วก็กลายมาเป็นเขาเฒ่าในอำเภอทับปุดจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สถานที่หรือว่าเขาบางแห่งนะคะ ก็มีอยู่จริงในปัจจุบันนะคะ แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องเล่าที่เล่าไปเนี่ยเป็นเพียงแค่ตำนานหรือความเชื่อที่ชาวบ้านเล่าต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบันนะคะ และเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถรู้ความจริงได้ว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในอดีตหรือเปล่า แต่ก็เป็นเรื่องเล่าหรือตำนานดีๆนะคะ ไว้ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้แล้วก็ทราบกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ